เอาละกราบสวัสดีเพื่อนๆชาวเซเว่นทุกคนกันด้วยนะครับอยู่กับผมฟิลเองนะ เดี๋ยวโดยวันนี้เนี่ยผมจะมาพาทุกคนเนี่ยลง dungeon พิเศษที่เข้ามาใหม่ในการอัปเดตครั้งนี้นะครับ ก็คือ dungeon ของ
มีข่าวดีเยอะแยะเลยอะ
ตัวโรซี่เนาะที่เป็นตัวอดีตเซเว่นไนที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับ โดย dungeon นี้เนี่ยจะมีความพิเศษก็คือมีแค่สถานะนะครับ ก็คือ stun เนาะที่เพิ่มเข้ามาใหม่ ส่วนอย่างอื่นเนี่ยก็ เอาอย่างอื่นมากันก็ได้นะฮะ โดยทีมที่ผมจะใช้เนี่ยจะเป็นตัวของเบลิก้านะ น้องหมาลาเชล แล้วก็ซิลเวีย แต่ว่า ผมเนี่ยจะเปลี่ยนจากโคอี้ออกนะครับ แล้วก็ใส่เป็นตัวของ คารอนเนาะ เพราะว่ามันมีการ stun จะได้ไม่ต้องเสียเวลาเปลี่ยนโพเทนเอานะครับ คารอน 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 ทั่วไป คารอนอยู่ไหนว่า จำได้ว่าเก็บไว้ตัวหนึ่ง นี่นะครับ โอเค แล้วก็เอามาไว้ตรงนี้
น่าจะตัดสินได้แล้วเลยนะ
เมลิก้าของผมนะครับ ผมจะใส่เป็น เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง โอเค คือผมไม่ได้อัพลูกไฟต้านเวทมานะครับ แต่ว่าไม่ใช่ต้านเวทสิ เพิ่มพลังโจมตีเวท เดี๋ยวอัพให้ดูเลยแล้วกัน อันนี้ตีธาตุแสง เพราะฉะนั้นแหวนอันนี้ก็จะไม่มีผลเนาะ ก็เอาเป็นแหวนแบบธรรมดาก็ได้นะครับ พวกแหวนตีธาตุเนี่ยอาจจะตีไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่เนาะ แล้วก็ด้วยเหตุผลที่โรซี่เนี่ยมันลด damage กายภาพนะครับ ผมก็เลยใช้เบลิก้าแทนเนาะ โดยสำหรับตัวประดับผมเนี่ย จะใช้เป็นอันนี้นะกันจอเกาะ500เนาะ แล้วก็ทีมก็ประมาณนี้นะครับ แต่ว่าผมจะไปรีลูกไฟให้ดูนิดนึงแล้วกัน ประมาณนี้ประมาณนี้ เดี๋ยวผมค่อยรีกลับนะครับ เพราะว่าผมจะเอาไปไต่ arena ต่อเนาะ โอเค มันจะได้ลุยแบบเต็ม steam นะ ถ้าลุยแบบครึ่งๆกลางๆเนี่ยอาจจะไม่ผ่านก็ได้ เพราะว่า damage อาจจะไม่ถึงเนาะ
น่าจะตัดสินได้แล้วเลยนะ
แล้วก็ เพิ่มพลังโจมตีเวท แค่นี้พอแล้วนะครับ ส่วนตัวของ skill ผู้เล่น <coughs> ก็ประมาณนี้นะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า เปิดมาระดับแรกเลยนะครับ เปิดด้วย buff ราเชลก่อนนะครับ แล้วก็ skill ล่างเบลิก้าแล้วก็ skill บนเบลิ ก้านะครับ
For the goddess.
เพื่อให้เกรดมันขึ้นไวๆเนาะ
ฉันจะเผา
ส่วนตัวของคารอนเนี่ย <coughs> จะตายก็ได้นะครับ ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว เพราะว่าตัวของคารอนเนี่ยมันเอามายืน buff แบบการสถานะเฉยๆ
Following the goddess of life, I will deliver them from evil.
ปึ้ม
ขอแนะนำเวทมนต์ของฉันหน่อยนะ
skill ล่างเบลิก้าเปิดไปครับ
เป็นไง
ถ้าพูดถึง patch นี้เนี่ยผมว่านะ
May hell's burning anger
ตัวของโรซี่เนี่ย
imbued into the moonlight.
40 เนี่ยเล่นยากมากนะครับ เพื่อนผมในกิลเนี่ยลองเล่นกันดูแล้ว
Hunting time.
โดยตัวของมันเนี่ยนะ มันต้อง มี
งั้นเริ่มกันเลยมั้ย
buff เยอะพอสมควรนะครับ ถึงจะเล่นได้เนาะ
อัญเชิญบูวี
ไม่ใช่ buff สิ เรียกว่าโพเท
I will guide
จิตวิญญาณนักสู้นะครับ ถึงมันจะ
the dead of hell
พอยืนใน meta นี้ได้เนาะ
to the end of the abyss.
meta นี้เนี่ยมันเป็นเกี่ยวกับสถานะ ถึงมันจะมีตัวล้างสถานะมาให้อยู่แล้วนะครับ
ขอแนะนำเวทมนต์ของฉันหน่อยนะ
แต่ว่า ความถึกของมันเนี่ยยังไงมันก็เป็นแค่ตัวธาตุแสงนะครับ
เป็นไง
เลือดแค่60,000เอง มันเลือดมันไม่ได้
I will not let you go.
เหมือนแบบตัวพวกสายป้องกันหรือว่าสายสมดุลเนาะ
I will not let you go. I will not let you
จากนั้นเนี่ยพอ buff อะไรเสร็จหมดแล้วนะครับ ก็ skill บนหมาเนาะ buff damage critical แล้วก็จุดอ่อน
It's time to feast.
buff อะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ยก็
Time.
ulti บริก้ายิงไป เลยครับผม
I will not let you go. สลายไปซะ
ช่วงนี้ก็อาจจะไม่ค่อยได้มาทำคลิปสักเท่าไหร่นะครับ ติดสอบ ที่โรงเรียนเนาะ
The goddess.
โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ dungeon นี้ คือจะตายกี่ตัวก็ไม่ว่านะครับ เพราะว่าสุดท้ายเนี่ยก็กวาดล้างไม่ได้อยู่ดีเนาะ dungeon กิจกรรม
น่าจะตัดสินได้แล้วนะ
เรียบร้อยแล้ว ถ้าเกิดผ่าน dungeon นี้เนี่ยก็จะสามารถได้วิญญาณผู้ล่วงลับนะครับ มันจะเป็นชิ้นส่วนเนาะให้เอาวันนี้เนี่ย3อันนะครับ ไปรวมใน content รวมเนาะตรงนี้ นะ อันนี้ มาเราจะมารวมอันนี้นะครับ3อันได้1อันนะครับ แล้วก็เอาเจ้านี้เนี่ยมาแลกของพวกนี้เอานะครับผม ซึ่ง dungeon นี้เนี่ยผมไปดูในสารผู้พัฒนามานะครับ dungeon นี้เนี่ยจะเปิดทั้งหมด21วันนะ ก็คือรวมวันนี้ด้วยเนี่ย ก็จะเป็น21วันพอดีคือซึ่งเราเนี่ยจะได้มา7ชิ้นวิญญาณอันใหญ่นะครับ แล้วก็ จะมีจากเช็คชื่ออีกเนี่ย6อันนะครับตรงนี้อีก6อันก็จะเป็น13อันพอดี แล้วก็จากตรงนี้นะครับ step up จาก step up ตรงนี้เนี่ย 7,500 ruby นะครับ ก็จะได้มาอีก1อันก็จะเป็น14อันพอดี แล้วก็ จากร้านค้านะครับ
มีของสวยๆเหมือนฉันเยอะแยะเลยนะ
ผมแนะนำเนี่ยให้เติมสัก600ก็พอแล้วเนาะ เพื่อที่จะได้เอามาแลกฝ้ายนะครับ ให้มัน44สำหรับผมนะ อันนี้วางแผนเอาไว้แล้วว่าจะเติมอีก600นะครับ ไปแลกฝ้ายเนาะ โอเค เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาของดัน บันไดสวรรค์มาให้ลงแล้วกัน เพราะว่าซีซั่นที่แล้วเนี่ยไฟล์มันพังเนาะผมก็เลยไม่ค่อยได้ลงเท่าไหร่ ไม่ใช่ไม่ค่อยได้ลงเท่าไหร่ เอามาลงไม่ได้นั่นเองนะครับ เดี๋ยวซีซั่นนี้เนี่ยผมทำให้เนาะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ